ค่ะไปสายต่อไปนะคะ
อืม
คุณวิศัลย์ชญาค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ จากสระบุรีเนาะวันนี้มีปัญหาอะไรคะ คุณวิศัลย์ชญาคะ
ค่ะพอดีจะสอบถามว่ารถเราส่งเลยกำหนด3 งวดแล้วและกำลังจะเข้างวดที่สี่ ค่ะในวันที่2
ค่ะ
กุมภานี้ ค่ะแล้วทางฝ่ายติดตาม เขาจะติดตามยึดรถเราได้ไหมคะเขาบอกให้จ่ายครบ3 งวดเลย
คุณค้างเขากี่งวดครับ
สามงวดค่ะมันเลย3 งวดกว่าแล้วค่ะ 2 กุมภาจะเป็นสี่
สามงวดติดต่อกัน คุณค้างเขาสามงวดคุณค้างเขาสามงวดติดต่อกันพอเข้าเดือนที่สี่เขาทำหนังสือแจ้งมาว่าให้คุณชำระ ค่างวดรถทั้งหมด
สามงวดเลยค่ะ
ใช่ทั้งหมดสามงวดนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ชำระเขายึดรถได้เขายึดได้ครับเขายึดได้ครับ
เราต้องชำระค่ะ
พอครบสี่เดือนปั๊บเนี่ย3
อ๋อ
เดือนกับ30 วัน
ก็เกือบ4 เดือน
ที่4 เดือนพอดีเขายึดได้เลยครับใช่
4 เดือน นี่ก็คืองวดที่4ที่คุณวิศัลย์ชญาบอกถูก
อ๋อ
ใช่ครับ
ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องถ้าไม่ไหวก็ต้องไปปรับโครงสร้างหนี้เขาก่อนแต่นี่ปล่อยค้างมา3
อ๋อ
เดือนยาวเลยมันเข้าเงื่อนไขยึดรถนะครับ
อืม
อ๋อไม่สามารถ
อย่างนี้
อืม
ตัดได้หนึ่งงวดสองงวดใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเขาไม่ยอมอะครับ
อืม
เพราะมันเข้าเงื่อนไขแล้วครับมันครบเงื่อนไขเขาแล้วแล้วก็ทำหนังสือแล้วด้วยพอหนังสือครบ4 เดือนปั๊บเขาก็มาตามหารถเลยครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ต้อง
ใช่ต้องเจรจากับเขาเจรจากับเขา
แล้ว ค่ะ แล้วค่ะอันนี้เข้าใจแล้วแต่จะปรึกษาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็อย่างเรานำที่ไปจำนองอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เหมือนจำนองมันก็ ดอก ดอกมันก็จะ คือเราอยากได้กับไว้กับธนาคารอะไรเคยเห็นเพื่อนแนะนำอะค่ะแต่พอดีเรื่อง อะไรล่ะทางเข้าทางอะไรมันยังไม่ยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีทางเข้าออกก็ธนาคารเขาไม่รับจำนองครับ
ฮัลโหล อ๋อจ้ะ
อืม
ก็ต้องให้เรียบร้อยตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าไม่มีทางเข้าออกธนาคารไม่รับจำนองเขาจะอ้างว่าเป็นที่ตาบอดเขาก็ไม่รับจำนองเพราะว่ามันจะด้อยค่า
อืม
เราก็ต้องทำให้มีทางเรามีทางเข้าออกซะก่อนทางเข้าออกก็คือต้องจดภาระจำยอม นะครับต้องมีหนังสือใช่ครับมีหนังสือมอบให้ว่าเป็น
ว่าจำยอม
อืม
ทางนะครับเข้าออกได้อย่างเงี้ยครับถ้าไม่งั้นแบงก์เขาก็ไม่รับจำนองอะครับนายทุนเนี่ยอาจจะรับ แต่แบงก์ไม่รับ
ค่ะ
อืม
ไม่รับจ้ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ จำนองเอาเงินไปทำอะไรเล่า
ก็เมื่อก่อนผ่อนที่ไว้อะค่ะแล้วก็ยืมพี่สาวมาแล้วเขาช่วยผ่อนที่เราก็อยากจะจำนองเพื่อเงินคืนเขานะคะ
อืม
ค่ะ เลยอยากได้
ผมคิดว่าอย่างนี้ถ้าว่าคุณยืมพี่สาวมาใช่ไหม
ค่ะแต่เขาจะใช้ตังค์แล้ว
ถ้าคุณยืมพี่สาวมาเนี่ยผมคิดว่า ระหว่างที่คุณจะไปเอาที่ไปจำนองแล้วเอาเงินมาคืนพี่สาวเนี่ยผมว่าคุณหาทางผ่อนพี่สาวดีกว่ามั้งลองคุยกันดูสิ
อืม
หาทางผ่อนพี่สาวดีกว่าใช่เหมือนกับพี่สาวรับจำนองอ่ะแล้วคุณก็ผ่อนให้เขาไปอย่าไม่ผ่อนดิ
อืมจ้ะ จ้ะ
เออถ้าคุณเอาที่ไปจำนอง
นี่เขาจะใช้ก้อนนี่แหละค่ะปลูกบ้านเขา
ไม่รู้จำดอกเบี้ยเดี๋ยวจะมีปัญหาลองคุยดูซิพี่น้องกันลองคุยดูว่าโอเคงั้นหนูจ่ายให้พี่เดือนละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่เขาว่าไปดีกว่าจะไปจำนองด้วยซ้ำไป
อืม
หรืออย่างน้อยที่ก็อยู่กับพี่ดีกว่าอยู่กับแบงก์อ่ะ
จ้ะ
อืมใช่
ดีกว่า
จ้ะ
ค่ะ
พี่น้องกันน่ะ
ค่ะ
ดีกว่าไหมอ่ะ
จ้ะ ค่ะพอดีว่าเขาจะใช้เงินก้อนปลูกบ้านเลยก็เลยเราหาวิธีหาทางดูให้เขา
จำนองกับ
จ้ะ
อืมลองดูนะลองดูนะสวัสดีครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดูค่ะ